Happy birthday
Happy birthday to you.
โอ้พี่ดอง ป๋อมแปมไม่สนใจเขาเลยว่าสันเขาจะกลับแล้วว่าสัน ป๋อมแปมกำลังดูเขาแยกบักนาวอยู่ มาครับผม เดี๋ยวด้วยค่ะเซ็ตกล่องก่อน มาตรวจงานค่ะ
โอ้ยอย่าสนใจล่ะเด้อ ลิงดิก
เย่สนใจอยู่ล่ะ
แก้มสกาวเดือนนะคะ เขี้ยวหัวแม่ล่ะลูก เป็นคนมาแต่ใส่
ดาวมหาลัยมาแล้วค่ะ
เป็นคนมาแต่ใส่ลูก
ปาดดีกีบ่ธรรมดาผู้จัดการน้องอิง
เป็นคนมาแต่ใส่
เป็นดาวมหาลัย
เป็นคนมาแต่ใส่
เซฟไป
Happy birthday to you เออเออ Happy birthday Happy birthday
ปีนี้พี่หมอนสามขวบ
Happy birthday สามขวบ ไม่ถึง พี่หมอนสี่สิบเต็ม
พี่หมอนอายุเท่าไหร่ปีนี้
พี่หมอนคนไหนเขาลองอยู่มั่ง
ฮะ
ปาด
คนไหนเขาลอง
พี่หมอนอายุเท่าไหร่ปีนี้สี่สิบแล้วเหรอ
ปาโต
ลองแต่ประมาณให้เมีย
ลองเพลงอยากของดู Happy birthday to you
อะไร
แผนกแผนกกวนอัวมูมาเลยค่ะพี่น้อง สร้างสีสันอีกแล้วค่ะ ไอ้หลาซ้อมร่ำแล้วหรอบอก
เป็นเพลง เอ บี ซี บ่ มี เอ บี ซี
เกิดนะคือนะคือเกิดดื้อน่ะ
เขาต้องเรียนเพลงหยังเนี่ย
อืดกระดือกระดือ
โดราเอมอน โอ้ย มันหัวหลอน
อิดกระดือกระดือกระดือ พร้อมแล้ว
เกี่ยวกับอะไรที่มันเป็นคำภาษาไทยไหม จอยหมู่บ้านไหมคำภาษาไทยอย่าง
เอ็ดข้างขอบตาอย่างอย่างเลยน่ะ
เพลงนี้ก็มีอยู่บอกค่ะในคอน
เฮ็ดกระดือกันว่าไงค่ะเฮ็ดกระดือ
อาจารย์อ่านคนค่อยหน่อยใจอ่านโน้ตของ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
Happy birthday to you Happy birthday Happy
ลิขสิทธิ์ป่ะนี่ Happy birthday to me.
birthday เซอร์ไพรส์พี่มอนค่ะ ป้าดอุ๋งอิงช่างกัน เซอร์ไพรส์พี่มอน Happy birthday ไม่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  อุ๋งอิ๋ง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 แอบไว้พอดไว้พอดไว้พอด
โอ้ยอาจารย์เพลงอื่นมีเลยนะอาจารย์ก็บ่เล่นค่ะ
อ่าอ่าอ่าสองเอ็นน้องสองเอ็นน้องอีกแล้วครับพี่น้อง
เอาให้เพิ่นซ้อมซะให้ยังมากวน
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะอาจารย์แต่ว่าแจมเพลงหนึ่งก็ได้เด้อค่ะ
ขอบคุณค่ะ ว้า
ไปฟ้าอาจารย์คิดไม่ยิงได้บ่ค่ะเอาบ่ค่ะเอา
ไปฟ้าไปฟ้า
ลองมาโลดเพื่อจะเล่นน้ำดอก
โอ้ยเป็นยังสิเล่นบ่ได้อาจารย์
เออเออ
เอาบ่ค่ะ
ลองก็ได้มาลองเลย
โอ้ยเราก็พาไปหอดไปฟ้าดอกเอาไปตานี่ก็พอแห้งแล้ว
โบรักสีดำ
อาจารย์ถามหนูก่อนหนูลองได้บ่เอาค่ะอาจารย์เล่นเพลงไหนเลยนะคะ
ท่านในนี้จังเอาเอาจริงจังว่าชอบโบราณเลยได้
อ๋อเราเข้าใจแล้วเราบอกแต่เรื่องโบนี่เนี่ยเราซื้อโบเดียวของส่ง
มีแท้
เออ
ซื้อโบแท้
แม่นบ่
นึกสิว่าสงสารเอาเอาเท่า
ถามว่ารักแค่ไหน
อาจารย์เฮา
โอ้ยข่อยพี่หนูหัว
เราบ่ลองดอกจ้ะขอบคุณค่ะมาเปลี่ยนซื่อ
เมื่อก่อนซื้อๆดอกพร้อมแล้วค่ะพร้อมอ่อนอัวมูแล้วขั้นอ่อนอัวมูได้แสดงว่าปกติบอกพ่อไปว่าลูกมาอ่อนอัวเพิ่น
พ่อการช้าหนูขึ้นเวที ถามอ่ะ
ยางมาเลยพอมันบ่ลมดอก
โอ้ย นะน้ามาน้ามา
นะคะ
<laughs>
เขาก็เลยสีดาล่ะ
ป้าดคนลาอากาศได้ไหมฮอน
เขาก็เลยสีดาล่ะแม่
เขาจะรันเพลงตอนไหนเนาะ
บ่ได้ดอก
เพราะว่าไม่งั้นเราไปกวนวงหนึงเรียบร้อยแล้ว
พวกนึงเขาซ้อมซ้อมหยังตอนนี้
เห็นเพิ่นนางทายเครียดว่าหันเพิ่นว่ากันเครียดเพิ่นกันไม่ถูกสอบ
แต่
อ๋อ
ก็เลย เออ
ตอนนี้เขารันกี่โมง
วงสองบ่ทันได้กวนเลยเขามากวนเนาะอายเนาะ
เหมือนเดิม
พุ่นหาแนวรวม
เนาะอายซื้อหยัง
เกิดก้อนอุ๋งอิงจักปีอายอย่าบอกไป
ห้าปี
เดาอุ๋งอิงเดาไออายุเท่าไหร่
นะเข้าจับ
พี่หมอนเดา
จับเจ้านั่ง
จับ
ไม่ยังเจ้าสิดูดวงกันบอก
เอาดูดวงเลย
บอสิสอไอ
เออ
อืม
เอานั่งลงนั่งลง
เออเย่เย่เย่จอบอยู่
เอาจับเจ้านั่งนี่สิสอไอ
เออ
โอ้
โอ้ยจะเป็น
อันนี้ที่เป็นทางครัวได้นี่เนาะ อีกสิบก็ปีไอ้กระเทาแล้ว
เอาบอกคืออะไรเนี่ยมาไหม
บ่ให้เบิ่งดอกเด้อกูนี่
พี่หมอนเด็กยักปีพี่หมอน
หยุด อุ้ยมาอยู่นี่หามอายกล้องได้ลูก
เออแม่นหามไอ้กล้อง
อืม
เล่นไปโหลดผู้หลานเนี่ยเล่นไปดูทีด้วยเดียวเขา
ปอมแปมมานี่อายกล่องบ่ลูก
เย่บ่เคยอายอะไรโอล่ะบ่เคยอายได้ใหญ่
บ่
มันเบิดมองสิ
เนี่ยมันหยาบแห้ง
เออมันจักสิว่าจังได
ใส่
ดูดวงแล้ว
นั่นสคริปต์
อีกสิบปีเพิ่นสิเฒ่าว่าซั่นไปว่า
บ่ได้ดูดวง
อุ้งอิง
อีกสิบปีเด้อ
อีกสิบปีเพิ่นสิเฒ่า
อืม
เจ้ามานี่
เอา
เดี๋ยวมานี่เออ
เอาจับมาเลย
ไปหาคนบอกกัน
อืม หายเงียแล้ว
เอานั่ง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 ไอ้
ที่ดูดวงเหรอ
เออ
เอาเด็กล่าหมดเลย
อืมอีกสิบปีล่ะ
แกมือ
เท่าแท้
แบบมือเออ ดูดวง
ลูกมันยังเข็มแล้ว
อ๋อเข้าใจแล้ว
เอาโอ้ย
ว่า
มูกระถาจอบฟังตัวเลขอยู่
จ้ะ
เอา ดูดวงแหม
บังหันสองมือสิบค่ะพี่น้อง
เออ
หมอดูกับซ้ำหมอเดาเหรอ
อืม
เดาเอา
เออ
เดี๋ยว
โอ้ยหลักคือมวยเถอะ
เอา
เอา
โอ้ย
เมื่อยยังเมื่อยแล่นนะบ่
หมอน
กวนมู่ไหมโอแลนอ้อมกวนมู่ไหม
วันโง่
เหนื่อยมากเลย
แลนกวนเขาอ้อมดม
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องคลิปนี้กับสิอุ้งอิงกวนมู่ค่ะ
อืม
เอาเดี๋ยวพี่บอมแปมน้ำบ่อาบเนี่ยมึงส่ง
โว้ยบ่อาบกุยว่าซั่น
บ่ทุกคนน่ะเขาอาบน้ำเบิด